นักสื่อกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาในธีมเกมที่ไม่ค่อย นะฮะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมกับเกม Pacify นะฮะซึ่งเป็นเกมผีนั่นเองนะฮะวันนี้ก็มากับคุณ Makoto คนเดิมนะครับผมก็ตอนนี้แทบจะทำช่องกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเล่นกันตลอดเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้คุณ Makoto ก็รออยู่แล้วนะครับผม
เออแต่ เข้ามาใหม่เร็ว
ครับ จะเอาเหรอ
เข้ามาเร็ว
<laughs> ไม่น่าดีนะ ไม่เอาได้ไหม
เฮ้ยเราเล่น กันไปจะผ่านอ่ะ
ไม่เอา
เอ้ยทำไมคุณเร็ว
สองเกมพอ
ไอ้สองเกม สองเกม สักสามเกมไหม ขอสามเกมสามเกม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอเยอะไปขอเยอะไปสองเกมพอ
เออ เออ
แล้วก็ step เดิมนะฮะเดี๋ยวไปให้ผีฆ่าเหมือนเดิม
เออ
<laughs>
ไอ้นี่ไปด้วยกันดิอย่าเดี๋ยวเย็นนะได้บท เนี่ยตอนนี้ได้ดีขอร้องได้บทขอร้องขอร้องขอร้อง
โอเคโอเค
อะไรนะ
ได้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 
นะผมก็กูแน่
ประเด็นคือดวงผมมันถูกชะตากับผีเหลือเกิน แล้วคุณน่ะต้องอยู่ข้างหน้าพอดีว่าตอนนี้ผมอ่ะไม่ได้ยินเสียงเกม
เปิดเสียง
แล้วคุณไม่ลงมาล่ะ ไป ไป เอา ได้นะคุณได้นะ ทำงี้ได้นะได้นะ
ผมบอก
ได้นะ
เอ้ยอย่าไปอย่าไปมา นี่แน่
ได้นะผมกดออกได้นะ
ไอ้ขอโทษขอโทษนะ เออ อะไรเหมือนเดิมอ่ะ
บอกเลยผมจะทำให้คุณกลัว
ต้องหา
เนื้อเรื่องนะฮะ
ห้องโถง ก็ของดีตอนที่
โอเคก่อนอื่นก็ไม้อยู่ตรงนี้ โอเคจำเนื้อเรื่องก่อน ตรงนี้ล็อกอยู่
เดี๋ยวไม่เอาก่อนนะมั้ง
อ้าวสวัสดีครับน้องผี
ไม้
อุ้ย
ฮะเจอเหรอ
ใช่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 อย่าสวัสดีผีอยู่นี่
คุณไม่ได้ผมเอง เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันมาคุ้มข้างนะ เนี่ยผม จะ นะการจ้ะ โอ้ยจุกละ ไปตอนนี้ถ้ายังไม่คุ้มข้างเรา ต่อไปยิม
ว่าแต่เขาจะคุ้มข้างตอนไหนฮะ
ขึ้นมา ขึ้นมาไอ้บท เดี๋ยวเขาก็คุ้มข้างนะครับตั้งแต่ การเขามั้ง
แล้วแต่เกมจะสุ่มมาหรือว่าไง
ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่นะ
โอ้โห
โอ้ยคุณมาขอเร็วคุณผมต้องการคุณช่วย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนรอก่อน เอานะ
อันนี้ใช่ไหม มาเลย
ผมว่าการเดินสบายๆช้าๆ
เก็บมา เก็บ เราต้องปิดอันสี่คุณ
อ่ะปิ
มีไม้ขีดไฟสี
ดประตู
ตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค
ปิด
ห้องโถงมีอะไรไหมเนี่ย
คุณอยู่ไหนอ่ะคุณ
คุณไหนนะ
อ๋อ
เนี่ยละ
เขาคุ้มข้างเมื่อไรบอกนะ
ห้องโถงโอเค
เขาคุ้มข้างเมื่อไรบอก
ชี้ ห้องนอน ห้องนอนน่าจะแถวนี้แหละทำได้ มี นี่แหละอุ้ยโอ้
อุ้ย
โห ใจไปแล้วจ้าเด็กเอ้ยตุ๊กตาผมหาย อ่า โอเค
โอเค
เรา ต้องหากุญแจห้องใต้ดิน
ห้องน้ำมีตุ๊กตาห้องน้ำมีตุ๊กตาธรรมดาอยู่
แล้วครับแต่ตอนเนี้ยเราต้องเอาคุณอยู่ไหนเนี่ยโอเคครับ เราต้องหาคีย์ของห้องใต้ดินนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมใช่ ที่เดียวในเมืองเราไม่เคยกลัวคนตายที่จริงแล้วเราทั้งคู่ต่างสนใจเรื่องนี้มากการจัดการและเตรียมศพเป็นส่วนหนึ่งในวิชาของพวกเรา โอเคดีบ้านหลังนี้ เอ่อ ตันใช่ไหมครับเนี่ย
กระโดดลงเลยไหมฮะ
ใช่เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่เก่งผ่าน ห้อง พังไหมเหรอ โอ้แย่ละ เฮ้ย
อุ้ยสวัสดีจ้า
ไอ เรา
สวัสดีสาวน้อย
ดีกว่าคุณ
4 คูณ 100
เออ
คุณไม่ออกมา
เดี๋ยวเอาลง เออแล้วก็
อุ๊ยโอ้โหมาทางนี้ คุณเข้ามาทางนี้
ไหน
เขามาทางผมอะ
เดี๋ยว ไหนอะ
นั่นแหละเขามาทางนั้นแหละ
เอาอย่างนี้
เขามาทางนี้แทนด้วย
โอเค
เอาไงวะเนี่ย
อะไรจะพูด เออ
ขอร้องนะ
โอเคเรามองเนี่ยเราต้องรีบหนี นี่ไง
โอ้ยคุณ
อุ้ย โทษผมยกโทษอะไรนี่ โอ้ไม่รู้เฮ้ยเก็บตุ๊กตาเก็บตุ๊กตา เก็บตุ๊กตาเร็วคุณเก็บพวกกันเออเก็บไปพวกกันตัวโอเค
เก็บ โอ้คุณผมตกใจ
เออ หลังห้องนี้ไม่มีเป็นตัวเนื้อหนึ่งตัว
ผิด เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเลยลิขสิทธิ์
Surprise, motherfucker.
โอ้ย
อุ๊ย
คุณขึ้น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 
เขามา
ให้กุญแจ โอเคห้าหลังคาโอเคได้ละ คุณเข้ามา ตามมาผมเป็นผู้นำเองเหรอไหนวะ เฮ้ยอาหยาเขาคลุ้มคลั่งแล้ว เราพยายาม save ไว้นะจ๊ะ แต่ว่าที่ประตูใหญ่ อันนี้บอกใช่ไหม ไม่ใช่เนอะ อะไร แต่ละโอ้โหโอ้โห
มาเป็นบอยแบนด์เลย
กุญแจเดี๋ยวแล้ว
คุณอยู่ไหนอะ
ห้องใต้ดิน
โอเค
ระวังนะเจ๋งแถวนี้รอลอง เราต้องไปปลดล็อกห้องใต้ดินก่อน ทางไหนวะ อ๋อนี่ ไปไปไปบอก คุณเสียนี่คุณลอง
Run.
คุณพี่ลง
ด้านซ้าย
มาผม มาผมโอ้ย โอ้ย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 เนี่ยนี่
โอ้โห
มันเชื่อมกัน เดี๋ยวตรงนี้ อ่ะคุณไหนอ่ะ คุณจะ
กำ
คุณมาจากนี่
โอเค
ก็ล็อก นี่ไงได้แล้ว แล้วก็ผมขอเอาตุ๊กตาไว้ตรงนี้นะสนใจหาตุ๊กตาผี อยู่นี่แหละเพราะผมรู้ว่าคุณไม่เอาไปหรอกใช่ไหม
ผมดับ ฮะ
ผมเอง คุณหยิบก็ได้นะผมไม่ว่า
อะไรนะฮะ
เราต้องช่วยกันหาตุ๊กตาผีอ่ะตอนนี้
อะไรนะคุณ อ๋อโอเค
A few inches later.
ไม่มี อยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยเวรกรรม โอ้ชัดเจนเลยคุณ
ทางบล็อก ไหนอ่ะ
ผมไม่น่าจะรอดแล้ว เรียบร้อย
อุ้ย โอ้ไม่นะ เสียงอย่างนี้เจ็บจริง ยังดังเลย เอาก็อยู่ไหนเนี่ยคุณ
เอ้ย โอเคเริ่มไม่กลัวแล้วล่ะตอนเนี้ย
บอกแล้วไม่ต้องทำแล้วน่ากลัวเว้ย
เฮ้ย แอบน่ารำคาญนี่
แต่คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ตรง ไหนวะไอ้ตรงที่บันไดชนกันอะผีอยู่ด้วย
มันจะชนกันตรงไหนวะ
ตรงที่บันไดมันแยกลงมาสองทางอะฮะเหมือนเคยเห็นบันไดปราสาทหรือบันไดอะไรพวกนี้มาหน้าบ้านอะ
อ๋อนี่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 คุณ
หน้าบ้าน โอเคผีอยู่ข้างๆผีอยู่ตรงนี้
นี่นี่
ผีอยู่นี่
อ๋อ ผักที่เฮ้ย เฮ้ยเอา
คุณผลักเล่นน่ะ คุณผลักเขาเล่นน่ะ
ขอโทษ ขอโทษที่โกรธนะครับ
คุณผลักเขาเล่นน่ะ อะไรของคุณ
โทษ
อะไรของคุณ
ไม่รู้ว่าเขาไม่โกรธอ่ะพี่ เขาไม่โกรธอ่ะเขาเรื่อยๆเลยเลยแบบ
คุณอะไรของคุณนี้
โมโหอะ แล้วเราจะผ่านยังไงอ่ะ
ประเด็นคือเกมมันก็ไม่จบด้วยอ่ะ
ใช่เรื่องบ้ากว่า แต่ถ้าอย่างนี้ผมก็ว่าดิตายเรื่อยๆดิไม่ต้องกดนั่นไง เดี๋ยวผมไป
คืออะไรมันบั๊กหรอหรือว่าอะไร
แต่บักมา ถ้าบักเราต้องปิดไลฟ์แล้วนะ
ถ้าบั๊กก็คง
ไม่ของตาแล้วผม
งั้นก็คงตั้งอย่างนั้นละมั้งฮะทำไงดีอะงั้น
เขาอยู่นอกบ้านแล้ว ผม นอกบ้าน
โอ้ยไอ้ตุ๊กตาผีน้อยเอ้ย เอาไงดีฮะผมว่าอย่างนั้น คงไลฟ์น่าจะเกมบั๊กอะ
แล้วแต่เลยจ้า อะไรเกมบักอะไรบ้า หรือไม่ก็เป็นโหมดของมันนะ
แล้วประเด็นคือผมเปิดประตูไม่ได้อะมันขึ้นแบบอะไรก็ไม่รู้ตลอดเลยอะ ประตูเป็นประตูสองเป็นประตู สองลานอะไม่รู้ว่าผีเปิดได้อย่างเดียวหรือว่า อันเนี้ยผมก็ เอ้า
หาทางปีนอยู่
อะไรวะ
โอ้ยทางคุ้มข้างอีกแล้ว
นางอยู่ใกล้ๆนางอยู่ใกล้ๆห้องเผาใต้ดิน
เออ ห้องเขา เออนี่ไงจ๊ะ กลับมาแล้ว
คุณมาโคโตะอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงลานเอมัน
โอ้โหเสียงแหลกมากตอนเนี้ย
อะไรวะ จริง โอ้ โอเค เออเหนื่อย
เป็นไงฮะผมว่าเกมน่าจะบั๊กกับบั๊กจัดๆเลยล่ะ
นั่นแหละ เกมมันผมว่าบักชัวร์เลย
จบไลฟ์ไหมงั้นเพราะว่ามันน่าจะบั๊กแบบ ไม่น่าให้อภัยอะ
จริง
เอาไงฮะคุณมาโคโตะ
แต่แล้วผมได้หมดอ่ะ
งั้นจบไลฟ์ก็ได้ฮะ <laughs> เกมมันบั๊กนะครับผม
พี่ได้ไหม ไลฟ์อ๋อ ได้นะ และในวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าเกมบั๊กแล้ว
นะฮะ เฮ้ย คุณผู้ชมครับผมก็มีข่าวร้ายมาบอก นะฮะว่าสรุปนะครับผม เกมบั๊กนะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันไปนะฮะก็เอาเป็นว่า พวกเราขอโทษจริงๆนะครับผมพวกผมขอโทษจริงๆนะ ก็ จบกันแค่นี้ละกันนะครับผมขอโทษจริงๆนะฮะเนื่องจากวันนี้เกมบั๊ก นะ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมก็ เหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นเกมนี้อีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับผมพวกเราก็พร้อมที่จะเล่นให้พร้อมเสมอนะฮะ เราเล่นนะเราเล่นอย่าเล่นอีกเลยก็ดีนะโอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่า อยากให้ผมอยู่กับใครอีกอยากให้ผมเล่นกับใครอีกหรืออยากให้ผม cast เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเค วันนี้ผมว่า จบแค่นี้แล้วกันนะฮะโอเคสวัสดีครับ